สิ่งที่อยากให้จับตามองเพิ่มเติมเนี่ยคือในเรื่องของ
ครับ
statement หรือว่าถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลถ้าเราย้อนกลับไปดูการประชุมรอบที่แล้วเนี่ย Fed dot plot เนี่ยเขาพูดกันไว้ชัดเจนว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยใน2ครั้ง เจ้าหน้าที่เฟดหลายๆท่านเนี่ยการประชุมรอบนี้นะเริ่มมีหลายท่านออกมาบอกว่าน่าจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะมันเริ่มย้อนแย้งกันแล้วนะฮะกับ Fed dot plot ที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องไปดูว่าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยซึ่งเป็นประธานใหญ่สุดเนี่ยจะออกมาแสดงความเห็นในทิศทางไหนแอบเสียวว่าทางคุณเจอโรมพาวเวลจะออกมาในโทนลบนะคือประเด็นของ
อ่าอ่า
FOMC ที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ภาพของ SET Index ในวันนี้เนี่ยผมให้แนวต้านอยู่ที่1540แล้วก็แนวรับอยู่ที่1520ภาพเนี่ยผมยังให้น้ำหนักเป็นขึ้นขายนะใกล้ๆแนวต้าน1540เนี่ยก็ขายล็อกกำไรออกมาเราหลีกเลี่ยงหุ้นที่เป็น domestic play เพราะเรามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การชุมนุมที่เริ่มมีการลุกลามไปยังพื้นที่เศรษฐกิจ นะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้เราก็เห็นว่ามีการชุมนุมในบริเวณแยกอโศกนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยเลือกเป็นหุ้นที่เป็น
ครับ
global play มากขึ้นนะครับก็คือเลือกตัวปตท.สผ.มาครับคุณเอกพิทยาครับ
อืม ครับ น้ำมันก็ทำท่าจะขึ้นนะสผก็ทำท่าจะกราฟสวยเชิญเลยครับ
ครับ ก็ให้แนวรับของปตท.สผ.นะครับอยู่ที่1157นะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ที่1,000อยู่ที่160นะฮะ สำหรับปตท.สผ.นะครับนี่คือตัวแรกนะครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ส่วนตัวที่2คือตัวไทยออยล์นะครับตัวนี้มีความน่าสนใจนะครับก็คือในเรื่องของค่าการกลั่นณโรงกลั่นสิงคโปร์ล่าสุดเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่8เหรียญ
ครับ
8เหรียญนะครับต่อบาร์เรลนะครับซึ่งมันขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าไตรมาสที่2เนี่ยณสิ้นไตรมาส2เนี่ยมันอยู่ที่4เหรียญ นะก็คือขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับอันนี้คือตัวไทยออยล์เป็นตัวที่2นะครับที่เรามองว่าน่าสนใจในการเก็งกำไรนะครับ
อืม
ในเชิงของผลประกอบการเนี่ยดูไม่ดีนะครับคุณเอกพิทยานะครับไทยออยล์นี่ทุกคนทำ
ครับ
preview ออกมาเนี่ยกำไรหลักร้อยล้าน นะครับประมาณสัก300กว่าล้านนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยไทยออยล์จะทำกำไรได้เนี่ย
อืม ครับ
3,000 ถึง 4,000 ต่อไตรมาสเดี๋ยวคุณเอกพิทยาก็จะถามอีกว่าอ้าวแล้วทำไมเชียร์นะครับคืออย่างนี้ทุกคนเนี่ยทำ
เออ
preview ออกมาเนี่ยนะครับ คือมันเริ่มตั้งแต่จุดเนี้ยทำ preview มาตลาดเห็นแล้วแต่สังเกตไหมฮะว่าราคาหุ้นมันไม่ลง
เหมือนว่าตลาดรู้แล้วว่ามันจะออกไม่ดีบางคนเขาทำนายว่าอาจจะไม่ดีเป็นไตรมาสสุดท้ายนะหลังจากนี้จะดีขึ้น
ถูกต้องครับเห็นด้วยเลยครับก็คือเนี่ยนะครับราคาหุ้นที่ลงมาตรงเนี้ย
ครับ
คือ price in ในเรื่องของงบที่ไม่ดีในไตรมาสที่2ไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วทีเนี้ยพอไตรมาสที่3เนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวของค่าการกลั่น ฟื้นตัวได้ยังไงฟื้นตัวมาจาก
อืม
demand ที่เป็นน้ำมันดีเซลกับน้ำมันอากาศยานเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้เกิดความหวังว่าค่าการกลั่นเนี่ยมันจะฟื้นกลับมาครับ
ครับ อืมครับตัวที่สองไทยออยล์กรอบระยะสั้นจะเป็นยังไงครับปิดวันศุกร์ 47บาท 75
กรอบระยะสั้นนะครับแนวรับก็47บาทนะครับแนวต้านแรกอยู่ที่49บาทครับ
อืม ครับ ก็200วันพอดี
ครับ
ไปตัวสุดท้ายครับเชิญครับ
ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นแบบ Play Safe นะครับเป็นตัว Advance แล้วกันนะฮะ
อืม
นะครับอันนี้คิดอะไรไม่ออก นะให้เลือกตัว Advance นะครับ
ครับ
คือในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยเราก็สบายใจได้แหละนะครับว่างบของ Advance เนี่ยนะครับน่าจะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับในช่วงไตรมาสที่2คือพูดง่ายๆว่าปีนี้นะครับผลประกอบการของ Advance เนี่ยเป็น cycle ขาขึ้นนะครับหลังจากที่ปรับตัวลดลงมาในช่วงโควิด
อืม
-19 ปีนี้จะเป็นปีแรกที่กำไรสุทธิเขาจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับในเรื่องผลประกอบการ สบายใจได้ในเรื่องของปันผลก็สบายใจได้นะครับเพราะว่ามีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็ให้ dividend yield เนี่ย ทั้งปีนะอยู่ที่ 4% ครึ่งปีให้ 2ทั้งปีให้4นะครับ
ครับ อืม
ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งในเชิงของหุ้น defensive ก็ได้หุ้น growth stock ในปีนี้ก็ได้หรือว่าหุ้น dividend yield ในปีนี้ก็ได้ครับสำหรับตัว Advance นะครับผมว่าราคานี้นะครับ222เนี่ยตอง2เนี่ยรับได้
ครับ
นะฮะรับได้นะครับแล้วก็ขายไม้แรกก็คือ225ครับ
ครับครับก็สั้นๆนะ
ครับ
คือไฮเดิมก็ไม่เยอะนะแต่โอกาสทะลุมีใช่ไหม
ไม่เยอะฮะ มีลุ้นทะลุครับมีลุ้นทะลุเพราะว่าถ้าเราดูเทรนตรงนี้นะครับเขาเป็นขาขึ้นชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
นะครับ ถ้าเล่นสั้นก็250นะครับแต่ถ้าเรามองไกลๆหน่อยเนี่ยนะครับมันยังไงมันก็เลย250อยู่แล้วครับ230นะฮะ230
ได้ครับ อืม